ชุนยะออกซ้ายลูกนี้อาแล้วครับแล้วจับบอลแรกดีด้วยพงศกรตัดเข้าในไม่ผ่านโอ้โหแล้วจะได้ยิงด้วยขวาเลือกยิงเรียบร้อยเลยครับอาทิตย์บุตรจินดานะครับจังหวะสกัดแล้วบอลมาเข้าทาง
เนี่ยครับจากหลุดไปจังหวะแรก เหมือนจะแตะไปเข้าทางเขาแล้วครับแต่ว่าสุดท้ายน่ะบอลกระดอนมาเป็นใจครับ พงศกรน่ะโดนชิงไปโดยบราซิลแล้วนะครับแต่ว่าบอลมาเข้าทางอาทิตย์บุจินดาแล้วก็ปั่นลูกนี้ขอแค่ให้หนีมือทัพพิชาครับเพราะว่าหลุดตำแหน่งมาแล้ว
ครับ เนี่ยครับบราซิลเกี่ยวมาเหมือนเหมือนตั้งให้อาทิตย์เลยนะครับเพราะอาทิตย์เนี่ยยิงจังหวะเดียวเลยเหมือนแต่งมาให้เลยจังหวะเดียวที่อามาดู
ใช่ครับ
อามาดูแล้วพานุพงษ์เติมขึ้นมาแล้วหลุดมาครับพานุพงษ์พลซาเปิดไปตรงกลางเข้าฮอสเอ้ายิงไม่ได้ซ้ำไม่เหลือครับโอ้โหโอ้โห จังหวะดาบสองนะครับดาบแรกยิงก็โล่งนะครับเจ้าตัวนี่บอกเกือบไปเลยโอ้โหขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับขอนแก่น
จริงๆครับ จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีของขอนแก่นนะครับแล้วเนี่ยขึ้นกันมาสวยพานุพงษ์เปิดอาทิตย์เนี่ยโอ้ยิงไปยัดทัศพิชาซะงั้นครับแต่ว่าบอลก็กระเด้งมาเข้าทางเขาอีกทีอยู่ดี
โอ้โห โหจริงๆต้องจบตั้งแต่จังหวะนี้นะครับผิดเหลี่ยมไม่หน่อยนึงแต่ยังนี่วันนี้วัน
ใช่